รู้ไม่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 รู้
เอาดีกว่า ตอบคำถามอะไรนี่แฮชแท็กซุปซุปตั้งวงซุปซุปตั้งวงเทป แล้วเดี๋ยวไปเข้าแฮชแท็กแล้วมา ตอบคำถาม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ตอบคำถามตั้งวง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มึงเอากรรไกรตัดลิ้นได้ไหมเนี่ย ฮะ ตอนนี้ซุปไม่พูดนะคะเพราะขนมเต็มปากเลยตอนนี้ แตงโมเคี้ยวตุ้ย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 เลยค่ะตอนนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดื้อนักเชียร์เราเนี่ย แตงโมอร่อยไหม หวานไหม
แนะนำให้ลองกินดู ไปกล่องใหม่
ตอนนี้นะคะตอนนี้ซุปซุปตั้งวงทิพย์นะคะ
เริ่มต้น
มาแล้วค่ะ
เริ่มต้นจาก
น้องไม่รู้น้องจินแตงโมอยู่ เด็กดื้อเสียงดื้อมาก มีคนอยากฟังเสียง
ไม่รู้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  พี่มากันไกลพี่เชน
แล้วตัดลิ้นฉันตัดลิ้นเธอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดื้อมากเหมือนเดิมไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คิดถึงจังๆคิดถึงจังซุปซุปดื้อไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ว่าด้วยเรื่องแตงโมของไหตี้เหลา
ทานทีละครึ่งลูกอีกแล้วหรือเปล่า
มาวันนี้กินแตงโมที่ปอกมาแล้วครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่สเปซแห่งนี้ คุณคเชนเสร็จโพ จะมาร้องเล่นเต้นระบำให้กับทุกๆคนฟัง
อืมต้นระบำ
ขอรับชมณบัดนี้
ต้นระบำให้ฟังยังไงวะ <laughs> นี่มี ที่ฉันได้อะไรจากการตั้งวงนี้คะนอกจากไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่ เบื่อแตงโมหรือยัง
ผมก็ไม่เบื่อนะ
อ้าวแล้วมันไม่มีล่ะของพี่เชน
พี่เชนกินไปแล้วไงอ่ะผมให้กล่องใหม่อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กรรไกรอยู่ไหนคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะจะทำอะไรคะตัดลิ้น
เดี๋ยวผมมีไอติมต่อนะพี่เชน
<laughs> น่ะพี่เชนไม่อยากกินเลยค่ะพี่เชนบอกว่าเป็นคนรักสุขภาพที่อยากทานแต่ผลไม้
พี่เชนต้องเลิกกินโค้กก่อนพี่
อืมพี่เชน เป็นคนรักสุขภาพทานแต่ผลไม้ผักพืชผักธัญญาหารใด
เริ่มจาก เฮ้ยสองทุ่มครึ่งแล้ว ฟังเทศ ใช่ครับไอติมมันเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจทำให้เราแบบ ทำให้เราอะไรเดียว ผมก็กินทุกอย่างนอกจากไอติมผมก็กินหมดอ่ะมีอะไรที่ผมไม่กินบ้างผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน อ๋อเนื้อวัวผมไม่กิน
ๆกินแตงโมเป็นกำลังใจ
ใช่ คือทุกคนเข้าสเปนนี้มานะครับมานั่งฟังผมกับคาเชนอ่ะ ที่คาเชนเนี่ยกินโชว์แล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นเสียงแบบ เขาเรียกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะ เรียกว่าเสียงอะไรนะชื่อ
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม
วันนี้กินนมผงหรือยังลูก
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมชงไม่ทัน
อ่า
ผมชงไม่ทันวันนี้เพราะผมออกไปทำงานข้างนอก ผมเลยชงไม่ทัน หรือว่าเราว่าเราต้องกินเออกินต้องกินหน่อยนะ
นี่มีคนบอกว่าพี่เชนทานแต่ผักผลไม้เริ่มจากกล้วยทอด
ไม่เชนกินกล้วยไม่เชนไม่ค่อยกินกล้วยทอดนะผมไม่ค่อยเห็นพี่เชนกินกล้วยทอดเลย
มันไม่มีให้กินถ้ามีกินก็กิน
อ๋อโอเค
กล้วยทอดข้าวเม่าทอดเงี้ยรู้จักดูโนข้าวเม่า
อะไรนะ
ข้าวเม่า
ข้าวเม่ารู้จัก
เป็นยังไง
ข้าวเม่าไงมันเป็นเป็นแผ่นๆป่ะ
ไม่ใช่นั้นข้าวเกรียบ
เออข้าวเกรียบ <laughs> ข้าวเม่าเป็นไงนะ ข้าวเม่าทอด search ก่อนข้าวเม่า
พี่บอกว่า พี่เชนชอบบ่นหนูหนูก็กินพี่เชนเข้าไปเลยลูก
โอ้กินไม่ได้ กินไม่หมดพี่เชนถ้าพี่เชนนะคือกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
บ้านเรามีแตงโมมากินที่บ้านเราไหม บ้านเรามี
อะไรนะ
บ้านเรามีแตงโมมากินบ้านเราไหม
บ้านผมมีแตงโมเป็นสิบลูกเลยนะ
<laughs> ได้ออกบ้านไปทำงานสนุกไหมลูก
สนุกมากฮะ แล้วคุยกับผู้คนมากมาย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปไปได้สวอปสวอปเองด้วยวันนี้
เออผมไป swab test เองว่ะทุกคนแล้วคือแบบ เราได้วิธีในการ swab test แล้วว่าถ้าเราจะ swab test ให้สำเร็จเนี่ยด้วยตัวเองต้องร้องไห้ต้องจิ้มว่าโอ้ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้โอเคโอเคอันนี้คือลึกพอแล้วที่แบบเสียบเข้าไปในจมูกของเรา เหมือน plug in เลยเหมือน plug in เข้าไปปุ๊บโอ้โอเคได้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่าอันนี้แหละคือจุดที่เราสามารถ test ได้แล้วว่าเราเป็นหรือไม่เป็นวันนี้ผมตรวจแล้วนะฮะผมปลอดภัยดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปตรวจต่อผมต้องไปอีกรายการหนึ่ง นะฮะ แม่ให้ชิ้นชิ้นหนึ่ง ซุปชิ้นหนึ่ง วันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ
แตงโมเยอะขนาดมีแตงโมเยอะขนาดนี้ขอมากินด้วยได้ไหม
ได้มากินที่บ้านเหรอ
กินให้หมดก่อนค่อยพูดกันนะ
โอเค
วันนี้ซุปซุปจะออกกำลังกายไหมครับลูก
วันนี้ต้องดูก่อนนะเพราะว่ายังเดี๋ยว เราน่าจะสเปนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราสเปนกันเสร็จผมเนี่ยจะไป ถ่ายงานต่อถ่ายงานไม่เสร็จมีงานที่ต้องถ่ายต่อ
อ่าพี่คนนี้ ขอกำลังใจ วันนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะทิ้งความฝันโควิดทำให้ต้องทิ้งความฝัน
มันเป็นเคสเคสนะผมผมแบบไม่แน่ใจว่าแบบแต่ละเคสเป็นยังไงแล้วแบบเหตุการณ์ที่พี่เขาเจอยังไงแต่จริงๆส่วนตัวผมมาในเรื่องความฝันผมไม่อยากให้พี่ทิ้งนะเพราะผมรู้สึกว่าความฝันมันเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
อืม
นอกจากคำว่าความรักก็คือหนึ่งในในสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะ ก็คือความฝันนี่แหละ
อืม
เพราะความฝันเป็นสิ่งที่ทำอะไรสร้างอะไรที่ได้มากกว่าแค่คำว่า จุดเล็กๆมันเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างอย่างอะไรอะสตีฟ จ็อบส์เองเนี้ย
อืม
ฝันว่าอยากให้มันมีแผ่นอะไรบางอย่างที่มันเคลื่อนที่ได้
อืม
แล้วแบบไปไหนมันสามารถที่มีข้อมูลทุกอย่างในนั้นมันก็เกิดเป็น iPhone ขึ้นมา
อืม
ตั้งแต่ที่เกิดเป็น iPod ที่เป็น iPod Touch ใช่ไหมหรือว่าแบบเขาอยากจะเอาเพลงทั้งหมดเข้าไปอยู่ในเครื่องก้อนก้อนเหลี่ยมๆเดี๋ยวพกไปทุกที่มันก็เกิดเป็น iPod ขึ้นมาอย่างเงี้ย หรือว่าตอนที่เขาแบบที่เขาทำ Mac เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะแบบ อยากจะให้ระบบปฏิบัติการมันสามารถจัดการได้ได้อย่างรวดเร็วอ่ะทุกอย่างมันก็เกิดจากความฝันหมดเลยแล้วทุกอย่างเราฝันไปอย่างที่ผมเคยบอกว่าฝันใหญ่มากแล้วก็ฝันจนสำเร็จ หรือว่าใครมีบุคคลมากมายที่ฝันหลายๆอย่างแล้วทำมันสำเร็จแล้วผมเชื่อว่าผมไม่อยากให้ทิ้งเรื่องความฝันแต่ว่าถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆจนถึงที่สุดแล้วผมก็อยากเป็นกำลังใจให้แบบว่าเราอาจจะแบบทิ้งฝันนี้ไปแต่เราฝันใหม่ได้อาจจะเป็นเรื่องเดิมที่ฝันในความฝันที่แตกต่างกันไปหรือฝันใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือฝันใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจในความฝันให้เยอะๆนะครับ
อืม อืม พี่เชนรู้ไหมว่าพี่เชนเนี่ยเคยทิ้งความฝันมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
เป็นตำรวจแล้วพี่ เวนเจอร์เลย
หนูเราต้องทิ้งความฝันเลย
ผมต้องทิ้งความฝันด้วยเสียงพี่เชนโทรมาแล้วบอกว่าเซ็นลูกวันนี้มีเซ็นเอกสารนะลูก
วันนี้สั่งของเล่นอะไรมาบ้าง
วันนี้วันนี้ยังไม่รู้เลยฮะว่าของ
ยังไม่ได้แกะเหรอ
ยังไม่ได้แกะแต่ว่าเห็นแล้วมีของมาส่ง
หนึ่ง
ผมคือ
หนึ่งชิ้นเหรอ
เมื่อวานอะสั่งเยอะมากเลยนะเมื่อวานสั่งเยอะมากแล้วก็แบบ ลืมถ่ายกล่องลง ของเยอะมาก เมื่อวานคือมีตะกร้าผ้าที่ซื้อมาใหม่ แต่แต่บงเบงมากแล้วก็เมื่อวานซื้อไฟมาประกอบใช่ไหมคือเขาให้ผมทำเองหมดเลยตั้งแต่แผงวงจรต้องไดไฟใหม่ต้องติดแล้วคือไอ้ที่มันเป็นกลมๆเนาะก็นึกว่าเป็นแก้วเนาะหรือมันจะเป็นแบบเป็นผ้าเป็นผ้าหรือเป็นอะไรที่ทำให้มันสามารถแบบฉายไฟได้สวยงามอ่ะมันเป็นพลาสติกแล้วมันต่อไม่ได้ต้องนั่งไปเอาสกอตเทปมาติดเพิ่ม ฝาข้างล่างก็มีฝาติดให้สรุป ไฟดวงดาวผมอะผมว่าน่าจะอยู่ได้อยู่ได้แป๊บเดียว สักสิบวันเนี่ยน่าจะใกล้พัง ใก <laughs> ล้พังอยู่ นะฮะต้องซื้อใหม่ เมื่อวานนั่งประกอบไป
แล้วมีแม่บอกว่า แม่ฝันว่าอยากถูกหวยเพราะฉะนั้นแล้วแม่จะไม่ทิ้งความฝัน
โอ้โห
เพราะฝันว่าอยากถูกหวยเพราะฉะนั้นเราต้องทำฝันเราให้เป็นจริง
ถ้าฝันอยากถูกหวยแสดงว่าฝันอยากรวย
อ่า
แน่นอนเอาจริงๆมันเป็นมันเอา
เอออยากถูกหวยไม่อยากรวยอยากถูกหวยเฉย
ถ้าถ้าไม่
สามพันยังไม่รวยแต่อยากถูกเฉย
ถ้าเอาจริงๆเหรอ
เออ
ไม่แต่เราอยากได้เงินไงเราอยากรวยไง
เออเออ
มันต้องเกิดจากความอยากรวยก่อนมันต้องมีโกว่าอยากรวยจึงซื้อหวย
อ่า เออ
พอซื้อหวยเลยอยากอยากถูกหวยพอถูกหวยจะได้รวย
อ่า
จะได้มีตังค์
ไม่อยากถูกหวยจะได้รวยก็จะได้สวย
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเริ่มต้นรวย เรารวยน้ำใจได้ งงไหม
อ่าน้ำใจ
เอาน้ำนะแล้วก็ใส่แก้วใส่แก้วเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วก็ผ่าหัวใจออกมาใส่เข้าไปก็จะรวยน้ำใจไม่ใช่
อ่า
นะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มต้นการรวยน้ำใจยังไงรวยน้ำใจคือจริงๆอ่ะในในแบบ ในทุกๆวันนี้เราสามารถรวยน้ำใจได้ตลอดเวลาก็คือเราสามารถที่จะแบบมีบางสิ่งบางอย่างให้ให้แบบว่าให้ใครสักคนหนึ่งคำว่ารวยน้ำใจนี่เราไม่อาจจะไม่ได้ให้เป็นสิ่งของนะแต่คำว่ารวยน้ำใจนี่มันมีทั้งคำว่ากำลังใจที่ให้คนรอบข้างเพียงแค่เองวันเนี้ยเราแบบว่าโพสต์ทวิตหนึ่งขึ้นมาให้กำลังใจใครสักคนอาจจะมีใครสักคนที่เลื่อนผ่านแล้วรู้สึกว่านี่เป็นกำลังใจทำให้เขามีชีวิตต่อไปได้ซึ่งบางทีเขาอาจจะรู้สึกทุกข์หรือเครียดมากเนี่ยก็เป็นการที่แบบแชร์น้ำใจไปหรือแบบง่ายๆเลยแบบคนบอกว่าออกจากบ้านไม่ได้ทำแบบไม่สามารถแบบทำบุญได้หรือว่าไม่สามารถที่จะแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบอ่ะเอาของไปให้ใครได้ในการที่แชร์อยู่บ้านจริงก็แบบเรามีนะครับพร้อมเพย์โอนได้ <laughs> โอนไปทำบุญที่ต่างๆได้เรียงผมเนี่ยอ่ะผมจะมีแก๊งนางงาม พี่เชนเป็นคน
<laughs>
พี่เชนเป็น เป็นคนตั้งชื่อให้นะครับ
พี่โหน่งไปทำงานพี่โหน่ง
เอาพี่โหน่งเหรอ เป็นน้องหมาหน้าบ้านนะฮะ น้องหมา
เขาชอบมาเดินแบบว่ามาเดินรันเวย์ไงวันนี้เดินเดินรอบพิลิมเดินรอบชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยนางจะมาเดินเต็มหน้าบ้าน
ใช่ เออเขาเขาเดินกันอยู่ประมาณแบบ สี่ห้า ตัวหน้าบ้าน Saint_sup ก็จะมีหน้าที่ขยำข้าวไปให้หมากินทุกวันนะฮะ วันไหนที่แบบว่า เออ แบบมีข้าวให้น้องหมา ก็จะเอาข้าวให้น้องหมาทานด้วยอะไรเงี้ย ล่าสุดมีน้องแมวด้วยนะ นะครับ น้องแมวมาชั้น ชั้นที่แบบถ่ายว่าผมเรียนจีนกันอะนะครับ น้องแมวมาก็เลยแบบ อ่ะ น้องแมวแรกแรก แรกแรกวิ่งหนี แรกแรกวิ่งหนี เริ่มจากน้องแมวก่อน แรกแรกวิ่งหนี หลังๆมา ไปเจอทักทายกัน แต่น้องแมวเนี่ย ไม่รู้ต้องให้อาหารอะไรน้องแมว เพราะเคยคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่าแมวแบบไม่ได้กินทุกอย่าง ก็เลยไม่รู้ต้องให้ให้อาหารอะไรแมว น้องแมวอยู่ อยู่บนบ้านด้วยนะครับ ก็จะแบบมางงแงงงงแงงอยู่ อยู่หน้า หน้าประตูกระจกแล้ว ก็เปิดเข้าไปก็ทักทายคุยกันหน่อย ถ้าเข้าไปใกล้น้องก็จะวิ่งหนีอะไรเงี้ย
อืม
แต่หลังๆเริ่มวิ่งหนีน้อยลง เริ่มแบบเดินเดิน ฉันแบบ ฉันเดิน ฉัน ฉันไม่สนใจ ฉันจะเดิน
อืม
ฉันไม่วิ่ง ฉันจะเดินตอนเนี้ย เริ่มสนิทกัน น้องหมาก็เริ่มสนิทกัน เมื่อก่อนน้องหมาคือเข้าใกล้ปุ๊บเห่าเลยวิ่งเลย ตอนนี้น้องหมาก็คือพอให้อาหารปุ๊บ ทำเสียง จะเดินมาละ จะเดินมาละ แล้วนางจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ น้อง น้องแก๊งพนักงานจะแบบ ไปเด ถ้าเอ็งไม่ไปนะ ข้าก็ไม่กิน อ่ะ เดิน เดิน ออกไป ไม่หลบไม่อะไรให้ผมเลยนะ เดิน เดิน ข้ามได้ข้าม อย่างเงี้ย ผมก็เดินแบบ
<chuckles>
ก็เดิน เดินเรียบๆนางเนาะ ไม่อยากข้ามนาง เดินไป เดิน เดิน เดินไป แล้วเข้าบ้าน ปุ๊บ นางหันมามอง สบตา ขยิบตาให้หนึ่งที ปิ้ง ไม่ใช่ <laughs> นาง นางก็หันมามองแหละ แล้ว แล้วนางก็หันกลับไปกิน อะไรอย่างเงี้ย นางก็เห็นเรา เราเดินไปละ อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก น่ารัก เนี่ย นี่ก็เป็นการที่แบบว่าแชร์น้ำใจง่ายๆ ให้กับน้องหมา
อืม
น้องแมว อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า
บอกว่าอยากเกิดเป็นหมาค่ะอยากกินข้าวที่
อยู่ระหว่างวัน
Saint_sup ขยำให้
โห แบบเมื่อวานขยำให้น้องหมา
กี่ถุง
กล้ามขึ้นเลย สองถุงใหญ่
<chuckles>
ขยำไปขยำใส่น้ำขยำ พี่โหน่งบอกว่า คือวันก่อนอะ แบบกิน กินข้าวใช่ไหม แล้วแบบว่ามีของเผ็ด เอาของเผ็ดไปให้น้องหมากิน น้องหมาไม่กินข้าว น้องหมาเผ็ด เผ็ดกินไม่ได้ น้องหมาไม่กิน ก็ก็รู้ว่าอ่าน้องหมาไม่กินเผ็ด
น้องหมาไม่กินเผ็ด
แล้วก็ข้าวเนี่ย ถ้าไม่คลุกให้น้องหมาแกงเนี้ย น้องหมาจะไม่กิน
อืม
ต้องคลุกด้วยนะ ต้องแบบใส่น้ำเข้าไปน้อยๆ คลุก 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 ขยำ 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 แล้วเอาไปตั้งถึงนางจะกิน
น้องแมวมาสำรวจหรือเปล่าว่าซุปจะตากปลาอีกไหม
เออน้อง
<laughs> ไม่น้องแมว
น้องแมวอยู่คนละที่เนาะ คนละที่คนละทาง
อืม
นะ ประมาณนั้น เป็นประการฉนี เอ้ย เรา เราคุยกัน เราเล่นแต่มุกไม่รู้ ไม่รู้ เราไม่ได้สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีนะครับทุกๆคน เออ เราสวัสดีกันไปแล้ว สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้จะมาชมคุณคเชนสดโพเต้นระบำบำบัม ใช่ไหม วันนี้ผมก็คือไปเรื่อยมาก ตาลาบัมบัมบัม ตาลาบัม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  เดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์กันดีกว่า ไม่มีคอมเมนต์สิ มีแต่แฮชแท็ก
อันนี้ มีพี่แฟนคลับบอกว่าหรือเราจะต้องส่งอาหารหมาอาหารแมวให้ลูกด้วย
อะไรนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรา
ไม่เป็นไรนะครับ
บ้านเรามีข้าวมีอันนี้อาหารอยู่ขยำขยำให้น้องหมา
ผมผม ผมมีข้าวขยำให้น้องดีกว่า เราค้นพบแล้วว่า คือเชื่อว่าถ้าเอาอาหารเม็ดมาน้องจะไม่กิน เพราะ เพราะส่วนตัวอะ
ใช่
มี มีเพื่อนที่เลี้ยงแมว ทำข้าว ข้าวขยำแมวให้แมวกินแมวไม่กิน
อ่า
เออ แล้วคือ คือแบบว่า แต่ไม่รู้ว่ามีคนส่งมานะ มีคนส่งอาหารแมว ส่งของเล่นแมวมาให้ ผมเอาไปให้พวกแก๊ง แก๊งแบบเนโกโยชิทั้งหลายนะฮะ
อืม ทำไมจริงจังกับเรื่องคุกข้าวน้องหมา
ไม่ใช่สิ เนโกโยชิมันแมวคุณออน แมวฉันเนี่ยไม่ได้ชื่อเนโกโยชิ เพิ่งคุยเรื่องแมวของคุณออนไป ไอ ไอ ไอของที่เป็นแมวผม ผมให้แมวผมนะครับ ไม่ได้ให้แมวคุณออนนะฮะ แมวผม แมวผม
คุณโมมารุ
คุโรมารุนะ แมวผม
ชื่อคุณโมมารุเป็นเป็นหนู
ผมก็ ไม่ใช่ เอ้ย งงแล้วเนี่ย คุโรมารุว่าเป็น เป็นแมว
แล้วหนูชื่อ
หนูชื่อข้าวทองกับคัตโตะ
อ่า
เออ ผม ผมอ่ะ คือรอบที่แล้วมีแฟนคลับเอาเป็นหญ้า เอาเป็นหญ้ามาให้น้องหนู แล้วก็เอาอาหารมาให้น้องแมว เป็นอาหารเปียกก็เอาไปให้ เอาให้ เอาไปให้น้อง
เนี่ย
น้องละ
นี่เขาเลยบอกว่าซุปก็อกไก่ของซุปที่ซุปกินอกไก่อ่ะให้น้องหมากิน
ไม่ ถ้า ถ้า ถ้าอกไก่แบบหลายวันแล้วอะ
อ่า
ก็ต้องพิจารณาแล้วนะ <laughs> ก็ต้องพิจารณาแล้วว่าคุณจะกินต่อไปหรือเปล่า หรือว่าน้องหมาจะกินได้หรือเปล่า
นี่พี่บอกเลยเธอรักสัตว์แต่ฉันรักเธอ
โอเคฮะ ผมก็รักทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ แล้วเรื่องซื้อหวยเราจบยังอ่ะ
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าไปทัก
อ๋ออย่าไปทัก โอเค
อย่าไปทักข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน นี่บอกใช่ใช่ใช่ถ้าทำข้าวขยำให้น้องหมาน้องแมวน้องไม่ชอบกินอาหารเม็ดน้องชอบกินข้าวขยำขยำ
อ่า เราเหลือแบตกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นี้หมดไป เราจะปิดสเปซนี้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ล่ำลากันนะครับ เพราะแบตโทรศัพท์เครื่องนี้จะหมดใน สิบ นาทีอีกแล้ว
เฮ้ยตอนนี้มีคนอยากเห็นคุณโมมารู้ว่าโตถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โตแล้ว เดี๋ยวจริงๆมีรูปเก่าๆเยอะมากนะ จริงๆผมอะแบบมีรูปเยอะมาก แต่ผมไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวจะทยอยลงนะฮะ รูปน้องหมา น้องแมวของผม เอ้ย น้องแมว น้องหนูสิ ไม่มีหมา
น้องแมวกับน้องหนู
จริงๆนะ บ้านผมเหมือนทอมแอนเจอรี่นะ แต่บ้านผมหนูใหญ่กว่าแมว อยากบอกว่าหนูใหญ่กว่าแมว เพราะว่าถ้า ถ้าแมว ถ้าแมวดื้อหนูเนี่ยจะวิ่งเข้าไปตบๆหัวแมว แล้วแมวก็จะหยุดเล่นนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ยิ่งใหญ่มาก น้องหมาน้องแมว เออ แล้วน้องหมาอะนางโต ยังเล่าไม่จบ ผมฝากไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเอาเรื่อง
อ่า
เอาเรื่องนี้ เอาเรื่องปัจจุบันแล้วกันนะ
เริ่มมา อ่ามา
อ่ะ น้อง น้องหมาเนี่ยคือแบบ คือบางวันอ่ะ ก็มีคนเอาข้าวมาให้น้องด้วยนะ คือจริงๆผมจะเล็งก่อน จะมีคนเอาข้าวให้ คือน้องเป็น เป็นหมาซอยนี่แหละ ซอยออฟฟิศนะครับ บางวันน้องจะมีข้าวกิน บางวันน้องก็จะไม่มีข้าวกิน ผมก็จะเล็งๆแล้วไหนไม่มีข้าวกินอะไรเงี้ย ถ้าพอดีเราก็เออจะเอาข้าวให้น้องกิน แต่บางวันที่แบบอาจจะมีคนเอามาให้แต่นั้นๆ สองสามอาทิตย์จะมีคนสองอาทิตย์อ่ะ สองอาทิตย์ประมาณนั้น จะมีคนเอาข้าวมาให้อย่างเงี้ย สังเกตเป็นข้าว ข้าวสดตลอด ไม่เคย ไม่เคยมีข้าวเป็นอาหารหมา แสดงว่าน้องก็จะไม่ชินกับอาหารหมาหรอก ถ้าเอามาน้องไม่น่าจะกิน
อือฮึ
อืม ขนาดไก่อะ เคย ตอนแรกคือเอาไก่ไปให้น้องกินใช่ไหม ต้องฉีกด้วยนะ
อ่า
ไม่ฉีกไม่กิน ต้องฉีกเป็น เป็นเส้นๆให้น้อง ผมก็นั่งฉีก ฉีก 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 ฉีกไก่ เอากระดูกออก คลุกกับข้าว ใส่น้ำเปล่าไปนิดๆ แล้วก็เอาไปให้น้องกิน ถ้าไม่ใส่น้ำเปล่าไม่กินด้วยนะ เป็นข้าวเหนียวอะไรเงี้ย แข็งๆไม่กินนะ ต้องอุ่นข้าวให้นะ บางวันคืออุ่นข้าวให้น้องกินก่อน เราจะอุ่นก่อนแป๊บนึง แล้วก็เอาไปให้น้องกินนะฮะ ต้องมีแบบ เออ แบบกินยากเหมือนกันหมาแถวบ้านผมเนี่ย ประมาณนั้นนะฮะ ใช่ครับ แบตจะหมดแล้ว เราจะอยู่กันไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นาน ขอมาตั้งนานแล้วเนี่ย นานเกินพอแล้วเนี่ย ไม่ใช่ นะฮะ ผมมี power bank เยอะมากนะ แม่ๆ ตอนเนี้ย <laughs> ในบ้าน แม่บอกเดี๋ยวเหมา power bank มา ผมมี ผมมีครับ ผมมี แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ผมครับ นี่โทรศัพท์พี่เชน
ตอนนี้เราเข้าสู่หัวข้อสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักกันอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยแบตอะถึงจะใกล้หมดแต่ยังไม่หมดแต่ตอนเนี้ยของกินเราหมดละ
ขอช่องฟังเทศน์นะครับ คือผมมีฟังเทศน์เป็นกลุ่มของผมเองอะครับ ที่แบบว่ากับครูบาอาจารย์ผมอะไรเงี้ย ใช่ ที่แบบจะนัด
เป็นกลุ่มปิด
กลุ่มปิด กลุ่มปิด ผมมีกลุ่ม กลุ่มสวดมนต์ กลุ่มฟังเทศน์ของผมนะฮะ ที่ผมแบบว่า จะหายไปฟังเทศน์ไปสวดมนต์ประจำของผมนะครับ อย่างเมื่อวาน เมื่อวานเก็บโมเดลเก็บของก็เลยแบบไม่ได้ฟังเทศน์เลย เมื่อวานเป็นวันพระเนาะ แต่ว่าแนะนำนะ ถ้าแบบเอาฟังง่ายๆนะครับ ธรรมะง่ายๆก่อนเลย เพราะว่าธรรมะแบบโอ้มีลึกกับไม่ลึกเนาะ เอาง่ายๆอ่ะ แนะนำเปิดช่องท่านวอวิชรเมธีนะครับ ฟังได้ อันนั้นเป็นธรรมะง่ายๆเลย อะแดปใช้กับชีวิตประจำวันง่ายๆ อยากฟังเป็นเรื่องสนุกๆก็มี เป็นประสบการณ์ชีวิตของท่านด้วยอะไรเงี้ย มาอะแดปกับธรรมะนะครับผม หรือว่ามีปรัชญาด้วยนะ จริงๆ ถ้านับจริงๆเป็นปรัชญาก็ได้นะครับ ธรรมะมีความเป็นปรัชญาสูงเหมือนกัน ฟังเป็นปรัชญาก็ได้นะครับ ลองไปฟังได้นะครับ ช่องท่านวอวิชรเมธี ไว้จริงมีอีกหลายช่องนะครับ แต่ว่าแนะนำแล้วกัน ผม ผมก็ฟังอยู่เหมือนกัน ท่านวอฟังบ้างเป็นบางวัน เฮ้ย ไอติมมะเนี่ย อ๋อ ได้ กินด้วย สตรอเบอรี่แล้วกันวันนี้
จะจับไปยี่เหรอ
สตรอเบอรี่ ไม่ใช่รี่คู่แน่นอน
เอ้ยไม่ได้
รี่เฉยๆ <laughs>
เงียบประกวดตั้งชื่อน้องหมากันไหมคะอย่างนี้
แก๊งนางงามฮะ มีอยู่สี่ห้าตัว หน้าบ้าน มีตัวหนึ่งน่าสงสารมากขาหักแต่น้องสู้ชีวิตมาก
น้อง
มีสัตว์ประหลาดด้วยแหละฮะ นี่คือเรื่องราวของแก๊งนางงามนะฮะ อืม อร่อยมาก ตอนนี้เขาบอกกลุ่มฟังเทศที่ไม่ฟังค่ะ แค่ฟังพี่ก็ร้อนแล้ว ไม่ได้นะฮะ เราต้องรู้สึกว่า เราต้องฟังเราไม่ร้อนนะฮะ แล้วเราจะไม่ร้อน วันนี้ผมกินขนมไปเยอะแค่ไหน ผมกินแตงโมไปสี่กล่อง กินไอติมเป็นหนึ่งแท่ง นะครับ สตรอเบอรี่วันนี้ เฮ้ย ผมชอบมาก ซุปจะเดบิวต์เป็นเจ้าอาวาสไม่ได้นะ ทำไมคนเรียกว่าการเดบิวต์เจ้าอาวาส ว่าด้วยเรื่องการเดบิวต์เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย <laughs> ผมว่าเราต้องเริ่มต้นจากการบวชเป็นพระก่อนนะฮะ อืม ก็บอกว่าไปทำงานข้างนอก ต้องดูแลตัวเองดีนะ อย่าดื้ออย่าซน ผมไม่ซนนะ ให้ผมไม่หลับผมกิน แล้วผมจะไปถ่ายงาน แล้วผมก็จะไปเก็บของต่อ ฮะ เพลงผมเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอ ในการผมกินข้าวนะ
ใช่
อุ้ยร่วง นี่แหละ ให้ไม่ต้องดึงแผ่นใหม่ เปลืองเปลืองเปลือง ช่วงนี้ได้กินรถด่วนบ้างไหม ช่วงนี้ไม่ได้กินรถด่วนเลยครับ เออ ไม่ได้กินมานานมากแล้วอะ กินรถด่วนครั้งสุดท้ายก็คือแบบ พี่ๆแฟนคลับส่งมาให้นี่แหละ แล้วก็คือไม่ได้กินจากนั้นอีกเลย ต้มผักให้น้องกิน คือน้องไม่กินผักครับ น้องไม่กินผัก เคยเอาผักให้น้องกินแล้วน้องไม่กินผักเลย น้องกินแต่ข้าว วันนี้ออกกำลังกายไหมวันนี้ ถ้าถ่ายงานเสร็จเร็วนะครับน่าจะออกแต่ว่า จะมีตั้งเวลาไว้ว่าถ้าเลยจากนี้จะไม่ออกเพราะว่าถ้าถ้าออกช่วงเนี้ยมันทำให้แบบฮอร์โมนของของการออกกำลังกายมันหลั่งเนาะมันทำให้ร่างกายมันตื่นแล้วผมจะนอนไม่หลับไม่ใช่นอนไม่หลับแต่ว่าบางทีก็นอนหลับนะถ้ามันเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่กลัวว่าแบบมันจะตื่นร่างกายมันจะตื่นอะ เนาะ
ว้าว เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อแล้วลูก
โอเคครับแล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
แปด
เปอร์เซ็นต์สุดท้าย ครับผมต้องไปทำงานต่อโอเคครับได้ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปคุยงานกับลูกค้าต่อนะครับเหมือนกับมีลูกค้า คอมาพอดีแล้วเดี๋ยว เราคุยกันใหม่นะครับครั้งต่อไปนะครับวันนี้ตั้งวงทิพย์ของเราขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ผมสุภพงศ์อุดมแก้วกาญจดาเป็นผู้รายงานข่าวสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน